แล้ว
ไม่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 
ไม่คือหลัง
ไม่ไม่นะครับ
สายสี่ครับ
ไม่แล้วคุณก็นัดวันตีกับผมแล้วถูกปะไม่ก็ผมขึ้นโกมาเล่นกับคุณแล้วนี่ไง
โอ้ย
เรื่องมันนาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามสภานะครับว่า
โหครับได้ยินไหมสายสี่
ครับครับ
เออเดี๋ยวคุยกับคอนเทนต์เสร็จเดี๋ยวคุยกับพวกผมต่อหน่อยนะ
ฮัลโหลน้องชายภูมิเอ็นเอ็นเดินแรงเลยเนี่ยน้อง
น้องภูมิเหรอ
อะไรภาพไปโหลดอะไรเลยพี่โก
ฮัลโหลภูมิเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ผมมองไม่เห็น
ภาพไม่โหลดเหรอ
พี่โก
โกมึงอยู่ไหนวะพี่ได้ยินเสียงอ่ะ
กูยืนอยู่ข้างมึงอะพี่เอ้ย
พี่เหม็นตัวว่ะมึงอยู่ไหนอ่ะ
มันคนมันคนมันคนคนมันน้อยคนมันน้อยพี่
ได้ครับได้ได้
ฮัลโหลพี่ครีมพี่อยู่เอ้ยพี่เอ้ย
พี่เราเข้าไป
ฮัลโหลปั้นพี่อยู่พี่อยู่ในต้นเรื่องปะเกิดอะไรขึ้นวะพี่
กูเพิ่งมาเนี่ยกูเห็นทวิตปุ๊บกูขับเหลามาเลยพี่มืดสวัสดีพี่
สวัสดีครับ
พี่ผมอยากรู้ว่ามันมีเรื่องอะไรวะพี่
อะไรนะ
พี่รู้ไหม
ไม่รู้
ไม่โดนพี่ก็รับ damage แทนผมไปเลย
กูก็มากับมึงไงเฮีย
เดี๋ยวกูสืบให้
รู้ความไหมเนี่ย
ไม่กูไปทุกแก๊งเลยเนาะกูอยู่กับใครก็เป็นคนนั้นกูมีเพื่อนให้อยู่ไหมกูถามเออดูเสื้อกูนี่จบไหม
กูว่าครึ่งเมือง
กูถามว่าจบไหม
เก็บรถ
เออ
ไม้หน่วงจัดเลย
โอ้โหรถเต็มแรงเลยว่ะ
โอ้โหแก๊งที่จะตีกันในอนาคตมายืนคู่กันยี้ไอ้โฉไงเนี่ย
อะไรว่าว่า
อ้าวป๋าป๋าเองเหรอ
ในอนาคตนี่ยังไงเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวกูปั่นเดี๋ยวกูหาสร้างเรื่องอยู่ปั่นกำลังช่วงชุลมุนกูเอาเลยแหละ
ไรลักกับโอเวอร์แก๊งที่จะแย่ง number number หนึ่ง number ตึงกันในอนาคต
ไม่มีหรอกครับต้องแย่งกันแต่บนเทนหรือเปล่าครับน้องภูมิ
เฮ้ยภูมิอันนี้กูกระซิบนะมันมันมีงานฮึมต่อนะเดี๋ยวโอเวอร์เรียกฮิโรชิต่อมึงรอดูเลย
กูชอบป๋าตรงนี้แหละเก็บเกี่ยวทุกข้อมูลสมแล้วที่ได้ชื่อว่าโจโฉแหล่งแหล่งทรัพยากรแหล่ง information แหล่งแหล่งข้อมูลของสามก๊ก
ฮิโรชิครับโอเวอร์บอกเดี๋ยวจบเดี๋ยวคุยหน่อยนะ
ไม่มีครับไม่มี
ไอ้ภูมิสวยสวย
อันนี้กูเป็นคนเรียกหรือเขาเป็นคนเรียกกันเนี่ย
ไม่ไอ้ภูมิภูมิแต่แต่สิ่งที่มึงคิดไว้เรื่องจริงนะกูบอกให้ฮึมลั่นนะพร้อมลั่น
อันนี้
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้เด็กเมื่อกี้เด็กในแก๊งพี่มืดถามว่าไฟพี่คิมครับพี่มืดไฟเขียวแล้ว
อุ้ย
ไม่ใช่แก๊งฮิโรชิแก๊งอื่น
ฮิโรชิ
ไม่ใช่
ฮะแก๊งอื่นชิบหายแล้วไงไอ้ภูมิ
ไอ้ภูมิเมื่อกี้นี่กูไปเจอ
พี่โก
ไอ้ภูมิกูไปเจอพวกพวกพี่ต๊อดมาไอ้มาด้วย แล้วแล้วกูบอกว่าพี่พี่ต๊อดอย่าอย่าเพิ่งออกแก๊งคุยเรื่องสูตรสีดำอยู่เดี๋ยวเขาจะมีแก๊งใหม่มาใส่แทนกูบอก
อุ้ย
ที่พี่ต๊อดกูยื้อกูยื้อไว้ให้อยู่
กูกูเปลี่ยนสูตรนะ
ใช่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 มันจะมีแก๊งมาใส่แทน
นะ
กูกูยังไม่ให้พี่ต๊อดออกนะสล็อตอะ
จริงจริง
กูบอกว่าเดี๋ยวมีแก๊งเขามาใส่แทนกูบอกอย่างงี้
ใจเย็นหน่อยเขาแก๊งไหนแก๊งไหนอะป้าแก๊งไหนอะ
เอางี้ไอโฉแก๊งไหนที่ขึ้นเป็น
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ในอนาคต
ใครอะการินเหรอ
ใช่ใช่พี่
ไร้รักอะไรมันมาหามั่วหาสัวนะป้ามันก็เป็นอย่างนี้ไหม
ไรรักจริงนะ
มันไม่มีโอ้ย โอ้ยกูชอบว่ะงานนัวๆงานมั่วๆอย่างเงี้ย
ไม่คุยกับไรโก
ไม่รู้พี่
อะไรวันดอ
ยังพี่ยังยังเขากำลังอะไรไม่รู้อยู่
สวัสดีครับหนูชื่ออะไร
แต่สองตัว
ชื่อวิปครีมค่ะ
วิปครีม
แหลกมากเลยตรงนั้น
เอางี้พี่โกพี่ใช้บารมีแก๊งโนหนึ่งของเมืองพูดเลยว่าถ้าใครไม่ใช่แก๊งให้ออกจากแลนไปอ่ะ เอาเลยพี่
น้องพวกมึงนังหากไม่ใช่พี่น้องโนหนึ่งอะไรล่ะ
ไอไอโฉเมื่อคืนกูฝันกูฝัน
ไม่ไม่
ฝันว่าอะไรรักนะ
มันถุยอะไรวะ
ไอ้โก
เดี๋ยวกูเอง
แก๊งไหนไม่เกี่ยว
โขอเสียงบอส
ถ้าไม่ออกกูตีมึงก็พูด
ไรไรรักบอกว่าแก๊งไหนถ้าไม่ออกขอตีนะตรงนี้เขาจะฟังครับ โหลพี่โกผมพูดให้แล้วพี่
ไปแล้วเมื่อกี้มันถุยใส่กูอะ
ผมผมบอกให้พี่แล้วนะ
แดงมโนอยู่ไหนพี่
นั่งนั่งไอ้ภูมินั่งนั่งจืดอ่ะ นั่งหน้าจืด
คนนี้แหละ คนนี้แหละ ที่จะกดทุกแก๊งในเมืองที่จะเป็นโนหนึ่งเอางี้พี่โกให้ผมพูดอีกรอบไหมเอาไงพี่
เดี๋ยวโอเวอร์เรียกต่อ
ไรลักษณ์บอกว่าอย่าให้พูดถึงรอบที่สามนะครับ แก๊งอื่นที่ไม่เกี่ยวอ่ะ เดี๋ยวเขาจะจิ้มทีละแก๊งเลยนะ
ได้ได้บอลเฮดพูดนะครับไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับผมนะครับผมเมื่อกี้ผมเหม่อมาครับ
พี่โกให้ผมพูดนะ
ไม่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 จริงครับไม่จริงครับ ฟังฟังได้เลยครับฟังได้เลยครับเต็มที่เลยครับ
ไอ้ภูมิมึงมันสุดยอดว่ะภูมินี่แหละเพื่อนกูต้องอย่างนี้
ตีกันเลย
ใช่เหรอ
คุณเดินไปคนดูคนดูผมผมควักมีดมาไหนใครยังอาละวาดไม่พอมาตีกับกูเลยมา
เลือดต้องล้างด้วยเลือด
ครับ ครับรับเกาะเลทเท่าไหร่ครับ
เล็กเล็กเล็ก
เออมียี่สิบตัวครับ
ดูสามก๊กนะครับกูเบียววันพีชครับแชงคูดฟลอดแชงคูดพูดครับ
เหมือนเหมือนเหมือนเองไม่อยากรู้เลย
แม่งโคตรแหลกเลยตรงนี้คุณหนุ่มพูดจริงนะคอมผมจะระเบิดว่ะ เอ พี เอส สี่สิบอ่ะ
เพื่ออะไรเนี่ยหักหน้ากันตรงนี้
เหี้ย
แล้วเห็นพี่ยัง
ผมผมเห็นพี่นานแล้วพี่ชาย
อ๋อ
โนมันนี่มาได้ไหมครับ
เหมือนเหมือนจะแคสอะครับ มันเข้าไม่ได้อะคนมันเยอะเกินอะ
เอาไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับโนมันนี่ก็เดี๋ยวอันนี้ก่อนแล้วกันสายสี่ผมไม่รู้หรอกครับว่าใครสั่งคุณมาหรืออะไรแต่คุณเป็นคนพูดอ่ะผมติดใจตรงเนี้ย
ว้าย
ยังไงดีครับเรื่องเนี้ย
โอ้ย
เอาเลยครับพี่เอาเลย
อะไรนะครับ มันไม่ผิดหรอกครับที่แก๊งผมจะแค้นอ่ะเพราะว่าตอนที่ผม
เล็กๆเบียดน้องเล็ก
ใช่แต่แต่ว่าก่อนหน้านี้คุณจำได้ไหมครับว่าเด็กเด็กคุณอ่ะไปช่วยเวจี และเวจีตีพวกผมแล้วเหมือนว่าเขาโดนบัฟในไฟมั้งครับแล้วเขาบอกกับพวกผมไว้ก่อนนะว่าเดี๋ยวกูกลับแก๊งเมื่อไหร่เดี๋ยวกูแก๊งมาตีแก๊งมึงแน่แล้วเขาก็กลับเข้าสาบางโพ อย่างนี้เข้าพอดไหมครับ
โอ้โห
แล้วสาบางโพก็เปลี่ยนจากสีสูตรเดิมมาเป็นสีแดงเพื่อมาไล่ผมออก
ไม่ใช่ไม่เห็นได้ยินเขาพูดเลย
เออ
ได้ยินไหมครับได้ยินไหม
ได้ยินครับได้ยิน
อันนั้นไอ้คนคนนั้นไม่ใช่แก๊งผมนะครับอันนั้นคนคนนั้นชื่อกาเบียวนะ
อ่ามันจะไม่ใช่แก๊งคุณแน่ครับวันนั้นที่คุณเรียกผมมาแลน้ำตาลเขาก็อยู่แล้วเขาเนี่ยแหละครับเป็นคนไปพูดกับน้องๆผมทุกคน
อันนั้นอ่ะเขาด่าคุณก็จริงครับแต่เขาไม่ได้อยู่ในแก๊งผมนะครับ
อยู่ครับสาวบางโพครับคนนั้นอ่ะ
ถูกต้องไหมครับ
สายสี่ครับคนนั้นอ่ะ
แก๊งเขาก็ไม่ได้เข้าใส่สูทเขาไม่ได้ใส่เขาอยู่เขาอยู่
เต็มบบจัดเลยนะ
ด้วยซ้ำตอนนั้นอ่ะถ้าคุณจะตีจะตีเรื่องนั้นก็ไปตีอเวจีนะครับเพราะว่าเขาอยู่ในนามอเวจีตอนนั้นอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ใช่ครับอันนี้ผมบอกให้ฟังว่าตอนนี้คุณเรียกมันแลน้ำตาลเขาอยู่กับคุณแล้วเวลาคุณสั่งอะไรเขาทำหมดผมไม่รู้หรอกว่าเขาอยู่แก๊งคุณหรือเปล่า
ผมไม่ได้สั่งเขานะ
แต่งานนั้นน่ะคือคุณนำถูกป่ะคุณพูดกับผมเองว่าถ้าผมไม่เปลี่ยนคุณจะตีผมถูกไหม
เรา
แล้ว
ไม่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 
ไม่คือหลัง
ไม่ไม่นะครับ
สายสี่ครับ
ไม่แล้วคุณก็นัดวันตีกับผมแล้วถูกป่ะ
แต่คุณก็ไม่เล่นนี่ครับตอนนั้นอ่ะ
ไม่ก็ผมขึ้นโกมาเล่นกับคุณแล้วนี่ไง
เฮ้ย
เรื่องมันนานมาแล้วครับจะจะทำยังไงครับมันเรื่องมันนานมาแล้วนะ
ก็ใช่ไงก็ก็เคลียร์แผลตั้งห้าสิบใบไหมล่ะ
เอ
อนานแล้วแต่มันยังคาใจไง
เอาเลยน้อง
แต่มันไม่ใช่เรื่องของผมนะครับผมไม่ต้องเคลียร์อะไรละ
โอเคก็ก็ก็เดี๋ยวแผนนี้ไม่ได้ที่สภาไม่เป็นไรครับ
ได้ครับช็อตเนี้ยผมว่าได้นะไอ้แกเบี้ยวเนี่ยแหละคือหลังบ้านของสายสี่เลยครับคือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามสภานะครับว่าว่าอยู่อยู่แก๊งนี้หรือเปล่า
ถอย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 
อ้าวใครมีแก๊งเจอกับสภาใครมีแก๊งเจอกับสภา
พี่รถเราหาย
เร็วๆสมโมโดด ไปเร็วๆโอ้ฮะบนรถใครอ่ะ
พี่ผมไปด้วยได้ไหมไม่มีรถ
วันเพครับไอไอไอแกเบี้ยวเนี่ยแหละครับคือหลังบ้านของสายสี่
เรามารถรถคิมไงพี่
แล้วรถอยู่ไหนอะ
ไม่คิมไปไหนตอนเนี้ยถามก่อน
ฮัลโหลโอเวอร์เรียกฮิโรชิตอนไหนครับ
ไปด้วยไปบ้างไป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 
กูกูด้วยดิ
ไอเจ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 
พี่สเปิร์มนะ
เอาโอ้โอ้ยโดนชนเอ้า
เนี่ยแท็กข้างหลังเนี่ยโทษครับโทษครับพี่
ไปไหน เต็มไปด้วยเต็มไปด้วยเต็มไปด้วยไปไหนไปไหนไปไหน
สภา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  ว่าไงว่าไงมีว่าไงลูก
ป๊าป๊าลืมคุณลูกไปแล้วหรือเปล่า
ไม่ลืมป้าวุ่นไปหมดเลยป้ายุ่งจะทำธุระต้องเรื่องปัญหากูปัญหา
พอผ่านไปได้อาทิตย์หนึ่ง สาวบางโพ เปลี่ยนเป็นสีแดง แล้วก็เรียกผมเป็นแลน้ำตาล บอกว่า ถ้าคุณไม่เปลี่ยนสีผมจะกระทืบคุณ แต่ตอนนั้นน่ะผมมี protect อยู่ protect ผมหมดวันที่สี่ ผมก็บอกว่าเอางั้นเดี๋ยวค่อยคุยแล้วนะครับผมมี protect อยู่ไม่เชื่อไปถามสภาเรื่องนี้สภาน่าจะรู้ดีครับ แต่สึกพอวันที่สี่ปุ๊บอ่ะผมทำใจกับแก๊งละเดี๋ยวผมจะขึ้นโกมาเล่นกับเขาแน่นอน พอวันที่สี่ปุ๊บ เขาไปตีกับแก๊งอะไรแกะกะแก๊งอาร์อาร์ครับแล้วก็หยุดแก๊งไป ผมก็อดละ แต่ว่ามันมีแผลมาตลอดนะครับคนที่ชื่อสเน็กลี่
ว่าไงว่าไงครับ
นี่ไง
แผลอะไรครับ
แล้วจะไปตีเขาให้โดนพี่ตีก่อนเลยเนี่ย
เปลี่ยนสีสูทไงแล้วก็
แตกไปก่อนเลยเนี่ยขึ้นมามันจะแตกไปใช่ไหมเนี่ย
อันนี้อันนี้ผมว่าอันนี้ใครๆเขาก็น่าจะพูดได้นะครับว่าผมไล่ผมก็บอกไปแล้วว่าโนมันนี่ไล่คุณไม่ใช่ผม
พี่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 น้องพี่กลัวพี่กลัวพี่เดี๋ยววันนี้พี่
แต่ผมแต่ผม
คุณพูดมาปากเปล่าแบบนี้ใครๆเขาก็พูดได้เหมือนกันนะครับ
สีแดงอ่ะ
โนโนมันนี่อยู่ป่ะ
ครับน้องชาย
มันมีคำสั่งจากแก๊งที่พี่พี่เพิ่งตีไปล่าสุดอะ
โนมันนี่
สีขาวอ่ะเขาสั่งมาให้ผมไปไล่ตีให้หน่อย
อยู่ครับอยู่ได้ยินไหม
พี่ตีแก๊งอะไรล่าสุดโนมันนี่เหรอ
ไม่รู้น่าน่าน่าจะใส่โนมันนี่
ข้างหน้าเลยครับมาข้างหน้า
น้องลองดูลองดูลองดู
เรื่องไม่รู้เรื่อง
แล้วก็จะจะบอกว่าเรื่องนี้มันจะจะเป็นปีแล้วนะครับผมบอกเลย แล้วผมก็ไม่ได้แบบไปไปด่าบอลเทนด้วยนะเขาเขาบอกว่าว่าแก๊งผมเนี่ยไปด่าเขาใครครับแก๊งผมที่ไปด่าคุณอ่ะ
แล้วลูกน้องคุณไง
คนไหนครับ
ฟังนะพอคุณพอคุณเปลี่ยนสีมาปุ๊บ คุณให้น้องคุณไปหาน้องผมตามแลน ตามที่ทำงานทุกที่ทำงานอ่ะฟังผมก่อนนะให้ผมเล่าก่อน ทุกที่ทำงานแล้วบอกว่าเดี๋ยวถ้ามึงไม่เปลี่ยนสีสูทโดนตีนกูแน่แบบไปพูดแบบทั้งที่ขุดเหมืองทุกที่อ่ะที่คุณไปได้อ่ะ ซึ่งคุณจะบอกว่าคุณไม่รู้จักกันไม่ได้ในเมื่อตอนคุณเรียกผมไปแลน้ำตาลน้องคนนั้นคุณก็ไปอยู่อยู่ตรงนั้นกับคุณ คุณยังคุยเล่นกันอยู่เลย
จบยังครับเดี๋ยวผมจะเล่าละ
อ่า
อ่าจบแล้วนะครับอ่า อันนั้นน่ะคนนั้นน่ะเป็นกาเบียวครับแต่ว่าผมไม่รู้นะว่าว่าเขาด่ากันเองหรือยังไงแต่เขาไม่ได้อยู่ในแก๊งผมนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยเรื่องนั้นคือเขาตีกันจากกับอ่าบอลเทนกับอเวจีใช่ไหมครับที่ตีกัน แล้วแล้วแล้วกาเบียวอยู่ในในนามอเวจีแล้วมามาเกี่ยวอะไรกับ
พี่เกตสวัสดีครับพี่
กับสาว
เกตสวัสดีครับ
ผมไม่เข้าใจตรงนี้ และที่เขาไปด่าคุณมันก็ไม่ใช่ความรับผิดชอบของผมไหมที่ที่ที่จะต้องไปไปตีแทนเขาอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็ไม่ใช่คนในแก๊งผมเขาอยู่ในนามอเวจี
ชาวบ้านเยอะจริงนะล่ำ
แต่เรื่องมันเกิดจากคุณหรือเปล่าที่คุณจะมาไล่ผมเป็นสีอ่ะ
ผมไล่ที่ไหนครับผมบอกว่าโนมันนี่ไล่คุณนะโนมันนี่บอกให้เปลี่ยนสีสูทผมก็พูดตลอดนะครับตอนที่ผมเรียกคุณมา
ใช่หรือเปล่าโนมันนี่
เอ่อตอนนั้นตอนนั้นผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์อะแต่ว่าพี่ผมแต่พี่ที่พี่เขาเคยเล่าอะคือไม่ใช่ครับโนมันนี่ไม่ได้เป็นคนไล่นะครับ
อ้าวอ้าวนั่นแหละครับผมผมผมถึงบอกไงครับว่าใครๆเขาก็พูดได้ครับถ้ามันมีหลักฐานจริงอ่ะ
ว้าย
คือ
อ่าเขาฟังก่อนนะคือเรื่อง
คือตอนนั้นโนมันนี่สล็อตสามสิบด้วยครับพวกผมจะไปไล่สีสีสูตรได้ไงอ่ะ
อ่าฟังฟังผมก่อนนะฟังผมก่อน
ว้าย
คือตอนเนี้ยคือเรื่อง บี ที อ่ะคือมันเราเคยคุยกันแล้วนะว่ามันนานแล้วว่ามันเอามาเป็นเรื่องไม่ได้อ่ะใช่ไหมผมผมเคยพูดกับคุณใช่ไหม
ใช่ครับแต่ว่าผมผมก็บอกสภาหลอดนะตั้งแต่ผมโดนกด silver ขึ้นโกผมเล่ากับสภาทุกรอบนะ
อ่าเข้าใจว่าเล่าทุกรอบอ่ะแต่คือมันเรื่องมันมันนานมากแล้ว
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขานัด story กับผมแต่เขามายุบแก๊งกับสภาได้ยังไงอ่ะผมก็งงเหมือนกัน
วันนั้นนะผมอ่าผมพูดเลยนะครับวันนั้นนะผมผมจะตีกับบอลเทนแล้วครับแต่วันวันที่หกอ่ะเขาเขาไม่มาสภาครับถูกต้องไหมครับบอลเทนแต่คุณก็ไม่มาทำสัญญาอันนี้อันนี้เราพูดปากต่อปากใครก็ใครก็พูดได้ครับว่าว่าเราเรานัดกันแล้ว
คุณคุณอาจจะกระทืบผมก่อนวันที่สี่ด้วยซ้ำแต่ protect ผมหมดวันที่สี่ถูกต้องไหมคุณเลยกระทืบผมไม่ได้ถูกต้อง
นั่นแหละครับ เอาเอาตามที่สภาตัดสินเลยครับ
เฮ้ยมิสเตอร์บอสลั่นแล้วถูกเป้า
หมัดไม่อยู่เหรอครับ
ถูกเป้าน้องเออเฮียล่ำนะบอกก่อนอย่างนี้ล่ำนะอย่างนี้ล่ำนะพูดจริงนะ
มันเลยมาแล้วครับนานแล้วครับ
แก๊งผมมาได้สามเดือนนะจะเลยไง
ก็มันมันตั้งแต่ต้นเนี่ยครับ
ใช่หรือเปล่า
มันจะเป็นปีได้ยังไงอ่ะ
ไม่ใช่สามวัน
ไม่เอาไม่
สภาครับเรื่อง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 นี้ซื้อได้กี่เดือนครับกี่เดือนถึงจะหมด
หนึ่งเดือนครับหนึ่งเดือน
ครับ
ฮะ
ไม่เกินหนึ่งเดือนทุกเรื่องอะไม่เกินหนึ่งเดือน
ไม่เป็นไรครับสภาตัดตัดสินใจเลยได้ครับว่าได้ไม่ได้ไม่ได้แต่ผมได้ไปหาใหม่
จริง
ไม่ได้ครับ
โอเค
ไม่ให้เล่นนะเรื่องเนี้ย
โอเคครับ
ครับ
ไม่แต่ผมถามสภาอีกเรื่องนึงครับไอ้สายสี่นะ
โนมันนี่อะไรนะครับ
ไอ้ไอ้สายสี่เนี่ยไอ้คนที่ชื่อกาเบี้ยวเนี่ยเขาเขาเข้าไปในสายสี่ไหม
เช็คชื่อได้เลยค่ะนี่จะสามประเทศรายชื่อครอบครัวและแก๊ง
เขา ใบแดงครับ
แล้วเขาเคยอยู่ในแก๊งคุณไหม
เคยอยู่ครับ
อ่าแล้วคุณบอก
แต่แต่ตอนนั้นเขาอยู่
เด็กคุณ
เขาเขาเขาอยู่ในนามใครครับ
ไม่ผมไม่รู้หรอก
ตอนที่เขาไปด่าคุณ
อะ
เขาอยู่ในเขาอยู่ในนาม
โอคไม่
อเวจี
ผมผมไม่มาเถียงกับคุณหรอกโอเคครับสภาของครับให้ออกไปเลย
ขอบคุณครับสภาครับ
ขอบคุณครับ
ฮัลโหลครับยังครับคุยกับโนมันนี่ต่อครับ เรื่องเรื่องอะไรครับเมื่อกี้เห็นอ้างชื่อโนมันนี่อ่ะ
ว้าย
ฟังโนมันนี่ก่อน
นะครับ
อ้างอ้างชื่อ
โนมันนี่อุ้ยทำไมทำไมเทียซิลเดือดจังเลยอ่ะ
อ๋อก็เขาเป็นคนบอกให้ผมไล่ไง ผมก็
ตอนนั้นผมสล็อตสามสิบแล้วคุณสล็อตสี่สิบผมก็คุณคุณเดินมาหาผมที่แลนด์ถูกไหม
เออ ถูกต้องครับ
คุณเดินหาผม
อ่าผมก็ขอใส่สูตรคุณใส่
ผม
แล้วทีนี้คุณก็บอกว่าขอเรื่องหนึ่งได้ไหม
ไม่ไม่มีครับ ไม่มีผมบอกว่าผมผมเป็นผมเป็นแม่สีแดงไม่ได้หรอกครับ ผมร้อยสามสิบอยู่เลย ส่วนคุณคุณพูดว่าโอเคครับ เดี๋ยวผมผมเดี๋ยวผมไปไล่ให้ คุณเป็นคนพูดนะว่าผมไปไล่ให้อ่ะ ผมคุยกับคุณอ่ะ
อ่ะนั่นไง ก็ก็คุณบอกให้ผมไปไล่ผมก็ไล่ให้คุณไง
ผมพูดว่าอะไรครับ ผมบอกว่ามีมีใส่มีผมบอกว่าสีแดงอ่ะมีอีกสีหนึ่งนะ
อ่า แต่ผมขอผมขอให้คุณไปไล่ให้หน่อยได้ไหมอ่าผมก็จัดการได้ครับ
ไม่ไม่ได้พูด ว่าให้ไปไล่ให้ครับ คุณบอกว่าเดี๋ยวผมไล่ให้ครับ
เออ
คุณเป็นคนพูดเองเลยครับ ผมไม่ได้พูด
เอ อตีทางออกสวยพี่เกต
ใครด้วย
เออ ตีเลย
ทำไมอ่ะ
แล้วโนมันนี่จะโกหกไปแล้วมันได้อะไรครับโกหกไปทำไม
เอ อ
จะเอาเลยปะล่ะครับ
เอาเอาเอาไหมอะครับ
ได้
เออ
กูอด
กี่ใบครับ
พูดมาเลยครับ
เออ
ใบครับ
ตามสภาตัดสินเลยครับเอาเอากี่ใบครับ
ร้อยร้อยนมนี่เล่นร้อยใบครับ
โนมันนี่เอารถบอกนะ
เย้โนมันนี่รถบอกนะ เย้บอลเทนโคตร support อ่ะ
ผมเอาห้าสิบใบ
นี่เล่นร้อยใบครับ
คนครึ่งมาเจ็ดสิบห้า
แล้วแต่สภาตัดสินเลยครับว่าจะเอาเท่าไหร่ครับ เอาเอาเอาตามที่สมควรเลยครับ
ผมปลดล็อกเทียร์ซิเวอร์ให้แล้วพร้อมลั่น
ชื่อนู่นชื่อนี่ไปเรื่อยอะไม่ยอมรับความจริงอ่ะ
เออ
แล้วคนโกหกมันมันดีอะครับ คนโกหกอะ
ผมจะโกหกด้วยด้วยความที่
คุณ คุณจะโกหกไปเพื่ออะไรครับ
ผมสล็อตสามสิบผมจะไปไล่ทำไมอ่ะ
โกหกเก่งจังอะครับ
โอ้โห
ผมก็โกหกเรื่องอะไรครับ ในเมื่อคุณมาขอใช้สีสูตรผมบอกว่า ผมไม่ใช่แม่สีอ่ะ
ใครๆก็อยู่ตรงเนี้ยเขาก็รู้กันดีอยู่แล้วครับ เรื่องพวกเนี้ย
รู้เรื่องอะไรรู้เรื่องอะไร
ว่าพวกคุณเป็นยังไง
เป็นยังไงอะไรเหรอครับ คุณรู้จัก
เดี๋ยวโดนอาร์ตีสามสิบสี่สิบแต่อีกหรอ
เป็นหกสิบใบอะ
พี่เกตอย่าพูดอย่างนั้นเลยพี่อย่าพูดอย่างนั้นเลยครับ
เปลี่ยนตรง
เล่นวันไหนครับ
ยี่สิบ M ไหมครับยี่สิบ M ไหม
เล่นวันนี้เลยไหมครับ ไม่เล่นครับสินสงครามผมไม่มีอะไรผมไม่เล่นอยู่แล้วครับ วันนี้เลยไหมครับ
เออ
พรุ่งนี้ก็ได้ครับหลังรีสองทุ่ม
ได้ครับไม่มีปัญหาครับพรุ่งนี้ครับ
เออ
ไม่เป็นไรครับเอาพรุ่งนี้ครับตามนะครับสภาตามนะครับ
เล่นกี่ใบครับเล่นกี่ใบ
ก็หกสิบใบครับ ตามที่สภาบอก
แล้วไม่เล่นร้อยใบเลยครับ
ผมผมกลัวผมกลัวโนมันนี่ครับผมไม่เล่นหรอกครับร้อยใบอ่ะ
ถามเลยกลัวกลัวแล้วมึงปากซิ่งปากเก่งทำไมกลัว
ครับตามนะครับ
ครับผม
เออหาแหละ
แยกย้ายเลยครับ
ขอบคุณครับสภา
ครับสภาผมครับ
โกหกรู้อยู่เว้ยโกหกรู้อยู่เว้ยน้องชาย
วิธีไปวิธีไป
เฮ้ย
มีรถปล่อยเช่าครับ มีรถปล่อยเช่า
ปล่อยเช้าอ่ะ
เออไอ้เหี้ย